ย้ายจุดติดตั้งหลังคาเลื่อนผ้าใบ ร้าน TheGarden 168 By Mechanic Home ทางลูกค้าได้ทำการขยายพื้นที่เพิ่มเติม จึงมีความต้องการย้ายชุดหลังคาเลื่อนรางเดียว จากทางฝั่งที่ขยายพื้นที่ไปยังอีกฝั่ง เพื่อต้องการป้องกันฝนบริเวณพื้นที่นั่งริมขอบรั้วของร้าน จึงได้ให้ทางเราทำการย้ายและติดตั้งณจุดใหม่ หลังคาเลื่อนผ้าใบชุดนี้ เป็นหลังคาเลื่อนรางเดียว ด้วยพื้นที่ที่ไม่สามารถวางเสาได้ ทางเราจึงได้ออกแบบให้ใช้รางวิ่งลูกล้อเพียงรางเดียว เพื่อลดการใช้พื้นที่ให้การตั้งเสาลงแต่ยังสามารถใช้งานได้ ข้อเหมือนปกติ ใช้งานได้สะดวกสบายขึ้น แต่พื้นที่ใช้งานยังเท่าเดิม ผ้าใบแรงดึงสีขาว เทา หลังคาเลื่อนชุดนี้มีขนาด 4 คูณ 16 เมตร เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคาผ้าใบเลื่อนรางเดียวสำหรับคลุมพื้นที่ส่วนที่นั่งข้างร้าน ใช้พื้นที่ติดตั้งน้อยลงแต่พื้นที่การใช้งานหลังคาเท่าเดิม ดูโล่งโปร่งสบายลงตัวทุกจุด ลิ้มรสอาหารอร่อย เพลิดเพลินบรรยากาศใต้ร่มหลังคาสวยๆ และร้าน TheGarden 168 พัทยาได้นะคะ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0887043108 คุณฉาน Line ID มิสเตอร์กิมฉาน